สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Genshin Impact นะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ ตัวของ quest รายวันที่เราจะได้รับ Primogem เนาะก็ไปเจอมาจากช่องต่างประเทศนะครับไปเจอมาจากช่องต่างประเทศเนาะก็ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับลิงก์ตัวต้นทางเนาะ
この美しい風景をそばに誰もいない以上、私の不変を引き立たせる。
ก็คือเขาบอกว่า quest ของเจ้าแมวเหมียวนะครับ ที่เกาะอันนี้ ปึ๊บเกาะที่มีบอสไฟฟ้าตัวใหม่อยู่นะครับ เกาะเซราอิหรือว่าเกาะเซไรเนี่ยนะครับ ตรงศาลเจ้าแมวนะครับอาซาเซชายนะครับศาลเจ้าแมวตรงนี้เนาะ ก็คือคนที่มาตรงนี้ครั้งแรกก็คือตอนที่เราเปิด quest ตีบอสไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ แต่ว่าพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เหมือนว่าเขาจะมี quest ฟ้าเด้งมาทุกวันนะครับ โดยให้เราทำความสะอาดศาลเจ้า ก็ตอนนี้ผมรับไปแล้ว คือเราเดินมามันจะเป็น quest ฟ้าที่บนหัวเจ้าแมวดำตัวนี้เลยนะครับ ก็รับ quest มาเสร็จเขาก็จะให้เราทำความสะอาดศาลเจ้าเนี่ยก็จะมีจุดขึ้นมานะครับ ก็ใช้ตัวละครธาตุลมนะครับ เป่า พวกนี้ปกติแล้วมันจะใช้ตัวละครธาตุน้ำก็ได้นะครับ ก็มีตัวไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับ เอาที่สะดวกเนาะ เนี่ยแต่คือทำความสะอาดให้ได้นะครับ เสร็จ
ない。
นี้เสร็จปั๊บก็มาคุย ปึ๊บ <coughs> ปึ๊บ ที่เห็นเขาบอกมาคือมันจะได้หลายวันมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ลองมาทำกันดูนะครับ อย่างอันนี้ทำเสร็จเนี่ยจะได้ 20 Primogem นะครับ ก็จากข้อมูลที่เขาลงไว้นี่ก็คือเห็นคำว่าได้ทีแบบเป็นอาทิตย์เลยนะครับ จะไปสิ้นสุดที่วันไหนก็ไม่รู้ ก็ยังไงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่ใครที่ต้องการเก็บ เพชร Primogem อยู่ก็ลองมาทำกันดูแล้วกันเนาะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ คลิปนี้ก็มาเรียกว่ามาบอกบุญกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ มาบอกบุญกันนะครับ ก็ยังไงก็จากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยไว้ยังไงเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ